สวัสดีค่ะ อ่า วันนี้เราก็ดริปวิตามินนะคะ อืม นี่นะจ๊ะ วันนี้เรามีราคาพิเศษนะคะ นี่ วันนี้เรามาดริปวิตามินกันนะคะ มีหลายๆคนถามนะคะ ว่าหมอทำอะไรบ้างนะคะ นี่เลย ตัวช่วยของเรา ราคาพิเศษแค่พันเดียวนะคะเพื่อนๆ นี่นะจ๊ะ วันนี้เราดริปสองขวดเลย เพื่อความสวย <laughs> เห็นไหมคะ หมอทำสองขวด สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้หมอทำวิตามินนะคะ สองขวดเลยนะคะ หลายๆคนชอบถามเขาหมอทำอะไรบ้างนะคะ ก็เยอะนะคะ <laughs> บอกเลยว่าเยอะนะคะ นี่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจก็พันเดียวเท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะคะ ไม่ต้องโอนจองก็ได้นะคะ เข้ามารับบริการได้เลยนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มภูมิ ผิวขาวใสนะคะ พี่วกุลทิพย์นะคะ สวัสดีค่ะ ว่างๆมาดริปวิตามินกันเร็ว มันดีจริงนะคะ นี่ดูนี่ คิดถึงพี่เฟิร์ส นี่นะคะ เข็มเล็กค่ะ ไม่เจ็บเลย เห็นไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ บ้านครูอ้อยเบเกอรี่ สวัสดีค่ะ พี่เฟิร์ส ว่างๆมา มาดริปเร็ว ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น มีที่สยามสแควร์นะคะ แล้วก็ที่ปิ่นเกล้านะคะ ใครใกล้ที่ไหนมาได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรเฉพาะของเรานะคะ พันเดียวเท่านั้นนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของความขาวใสนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของชะลอวัย เพิ่มภูมิคุ้มกันด้วยนะคะ ตอนนี้ผลพลอยได้ที่ได้นะคะ ก็คือเพิ่มภูมิคุ้มกันค่ะ แล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยไม่แห้ง ไม่กร้าน ผิวขาวใส หน้าก็ใส ตัวก็ขาว เห็นไหมคะ ตัวเราก็จะขาวขึ้นด้วย เห็นไหมคะ นี่นะคะ ใครผิวหมองคล้ำ มีฝ้ามีกระก็แนะนำนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ นี่เลย เห็นไหมคะ ได้ทั้งตัวใบหน้าด้วย สวัสดีค่ะ คุณน้ำทิพย์นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมด้วย เห็นไหมคะ แค่พันเดียวเท่านั้นนะคะ อ่า แล้วก็มีใครอยากได้โปรอะไรอีก มีโปรราคาพิเศษนะคะ ก็มีโปร นี่ให้ดูนะคะ ทำตลอด เมื่อก่อนทำไม่ได้ไลฟ์สดไม่ได้รีวิวนะคะ อันนี้ก็คือทำให้เห็นเห็นไปเลยนะคะ เพื่อนๆจะได้รู้ว่าทำจริงนะคะ ทำดีจริงนะคะ แนะนำนะคะ นี่แนะนำนะคะ เพราะว่าช่วยในเรื่องของหนึ่งชะลอวัยนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยผิวพรรณเปล่งปลั่งขึ้น ริ้วรอยลดลงนะคะ แล้วก็ที่ชอบที่สุดก็คือผิวมันเนียนนุ่มนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ ขาวใสด้วย นะคะ ขาวใสขึ้นนะคะ แล้วก็ แก่ช้า อันนี้คือเด็ดมาก ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีใช่ไหมจ๊ะ เนาะ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ไม่เกินนะคะ แต่ของหมออาจจะนานหน่อยเพราะหมอทำเยอะ <laughs> นี่นะคะ ของหมอก็จะเยอะหน่อยนะคะ ของเราทำสองขวดเลยนะคะ เพราะว่า กลัวไม่สวยนะคะ กลัวไม่สวย แล้วก็วันนี้นะคะ เราก็มาแจกโปรโบท็อกต่อนะคะ ก่อนกลับบ้านนะคะ วิตามินตัวนี้ก็แค่พันเดียวนะคะ ลดราคาพิเศษจาก สองพันห้าร้อย เหลือพันเดียวนะคะ ขาวใสนานไหมคะ ก็นานนะคะ ก็ขาวแล้วขาวเลย ก็ตั้งแต่หมอขาวขึ้นมาก็ไม่ดำซ้ำแล้วอะค่ะ คนไข้ เมื่อก่อนก็ดำอยู่นะคะ เอารูป before มาโชว์สิ นี่เลยนะคะ โชว์รูป before ก่อน รูปนี้รีทัชมาแล้วนะคะ เพิ่มความขาวมาให้แล้ว อันนี้หมอเองนะคะ อันนี้คือเรารีทัชความขาวมาแล้วนะคะ ขอแต่งรูปนะคะ เพราะรูปจริงดำมากนะคะ อันนี้ก็คือหมอเองนะคะ หลายๆคนเจอนะคะ ที่สยามสแควร์นะคะ นี่เลย มาทำเลยค่ะ ครั้งหนึ่งก็แค่พันเดียวนะคะ ก็เสียเงินไม่เยอะค่ะ เราลดราคาให้จาก สองพันห้าร้อย เหลือพันเดียวนะคะ หมดขวดแรกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต่อขวดสองกันแล้วนะคะ ต้องบอกว่าวิตามินนะคะ ก็มาทำเลยค่ะ สโนไวท์พันเดียวนะคะ บอกเลยนะคะ สโนไวท์พันเดียวราคาถูกจริงนะคะ แล้วก็ลดราคาช่วงโควิดนะคะ เศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ความสวยหยุดไม่ได้นะคะ แล้วก็ที่อยากให้คนไข้ทำ เพราะว่าตัวนี้มันช่วยเรื่องเพิ่มภูมิคุ้มกันด้วยค่ะ <laughs> คุณ คนไข้บอกว่าหมอเปลี่ยนเยอะมาก ใช่แล้วนะคะ มาไกลมากนะคะ เห็นไหมคะ นี่เลยนะคะ ก็บอกคนไข้เลยนะคะว่าทำแล้วมันก็ดีจริงนะคะ แล้วก็ตัวเนี่ยขาวขึ้น ขาวขึ้นจริงๆนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวเนี่ยไม่ค่อยเหี่ยว เพราะว่าเวลาที่คลอดลูกไปแล้วมันจะเหี่ยว แล้วก็หย่อนยานลดน้ำหนักไป สามสิบ โลนะคะ ก็มันก็ช่วยทำให้ผิวหมอเนี่ยไม่ย้อย ไม่ย้วย แล้วก็กระชับด้วยนะคะ ทำควบคู่กับการออกกำลังกายก็ดีมากเลย เห็นผิวไหม ขาวจั๊วเลย ขาวขึ้นตั้งเยอะนะคะ อันนี้ก็รีวิวตัวเองนะคะ เพราะว่าทำเยอะ ในรูปอันนั้นรับไม่ได้ รูป รูปจริงนี่คือดำ ดำปีเลยนะคะ ก็บอกว่าบอกให้ไอทีนะคะ แต่งความขาวอย่างเดียวพอนะคะ รับไม่ได้นะ ดำเกิน เห็นไหมคะอันนี้อันนี้หมอทำสองขวดเลยนะคะ เพราะว่ากลัวไม่สวยนะคะ ความสวยหยุดไม่ได้ อย่าว่าแต่คนไข้เลย หมอก็หยุดไม่ได้เหมือนกันนะคะ มาไกลนะคะ ชอบมันคนรักสวยรักงามนะคะ แล้วก็ที่สำคัญในตอนที่หมอท้องอะค่ะ ก็ขึ้นไป สามสิบ โล ซึ่งมันเยอะมากเลยนะคะ ตัวใหญ่แบบ ใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ เหมือนมีอีกคนนะคะ เหมือนมีตัวเราอีกคนนึงนะคะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปอีกขวดที่สองแล้วนะคะ เรียบร้อยยังจ๊ะ นี่นะคะ อันนี้ขวดที่สองของเรา ขวดแรกเราทิ้งไว้แล้ว มานะคะ เปิดซิ่งมากเลยนะคะ <laughs> พนักงานจะรีบกลับบ้านนะ ตอนนี้เปิดซิ่งมากเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็ให้ดูนะคะ ไม่เจ็บค่ะ เข็มเล็กๆนิดเดียวเห็นไหมคะ ชิลเวอร์นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ มันก็ช่วยนะคะ หนึ่งก็คือคอลลาเจนค่ะ สร้างเยอะขึ้น หลักๆเลยอยากให้คนไข้เนี่ยมีคอลลาเจนเยอะขึ้น มันสร้างได้จริงๆนะคะ ตัวยาตัวนี้มันช่วยได้จริงๆ แล้วก็ผิวขาวใส ขาวใสขึ้นจริงๆนะคะ อันนี้บอกเลย ดูก่อน ขาวใสและขาวไปเลยด้วยประเด็นที่ชอบ ได้ผลเป็นถาวรนะคะ ก็คือผิวอะค่ะ มันจะดูเปล่งปลั่งขึ้น แล้วก็ความย้วยๆอะค่ะ เวลาที่เราลดน้ำหนัก มันจะย้วย มันก็ไม่ย้วยนะคะ แล้วก็คนไข้ที่มาฉีดเนี่ย ผิวแห้ง มันก็ชุ่มชื้นขึ้น ช่วยเรื่องความชุ่มชื้นด้วยนะคะ ก็ช่วยได้หมดเลยนะคะ แล้วที่สำคัญช่วงนี้เนี่ยดีมาก ก็คือช่วยเรื่องเพิ่มภูมิคุ้มกันด้วยนะคะ เมื่อภูมิคุ้มกันเราเยอะขึ้น เราก็แข็งแรงขึ้น ตอนนี้ห้ามป่วยนะคะ เป็นอะไรก็ได้ขอให้แข็งแรงไว้ก่อนนะคะ ป่วยทุกกรณี เอ่อ แล้วแต่คนนะคะ คนไข้ที่มาทำบางคนทำไป สามสี่ ครั้งก็ขาวแล้วนะคะ สองสาม ครั้งบางคนก็ขาวแล้ว บางคนครั้งแรกก็เห็นเลยว่าใสขึ้นเลยนะคะ แล้วแต่คนนะคะ นี่นะคะ ชิลมากนะคะ ตัวยานะคะจะอยู่ในขวดน้ำเกลือนะคะ ก็เป็นแบบเข้มข้นนะคะ ก็ทำแล้วก็ค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วก็เรามาแจก Botox กันดีกว่า Botox นะคะ สยามนะคะ สยาม สี่พันห้าร้อย ยูนะคะ เสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะ ฉีดกับหมอจุฑามาศนะคะ เสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะ ก็ร้อยยู สี่พันห้าร้อย เอาของแถมไปด้วยนะคะ ของแถมก็มี สลายไขมันนะคะ สามเข็มนะคะ แล้วก็แฟตนะคะ แฟตสามเข็มนะคะ สลายไขมัน แล้วก็หน้าใสค่ะ หน้าใสสามเข็มนะคะ ช่วงตกเย็นนะ เหนื่อยล้าเหลือเกินนะคะ ได้นี่เป็นเวลาพักผ่อนของหมอเลยนะคะ เวลาพักผ่อนของเรานะคะ ต้องมาดิบตัวนี้ ชอบมากนะคะ เวลาที่เหนื่อยๆมาทำตัวนี้แล้วหายเหนื่อยนะคะ เห็นไหมคะ ไม่น่ากลัวเข็มเล็กกระติดเดียวเลยนะคะ ฉีดดีค่ะ คนไข้ เห็นไหมคะ ขาว ขาวใสจริงนะคะ ก็อยากให้คนไข้เห็นนะคะว่าเวลาที่เราเหนื่อยเราเพลียนะคะ เราอ่อนเพลีย เรามาดริปวิตามินตัวนี้มันก็ช่วยได้นะคะ แล้วก็อันนี้รีวิวดูรอยสิวไว้ด้วย สิวขึ้น ใส่แมส <laughs> แพ้แมส เดี๋ยวสักพักก็หายนะคะ เห็นไหมคะว่าสิวขึ้นเต็มไปหมดเลย แต่ก็หายหมดนะคะ อันนี้เพิ่งขึ้นเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ บางคนที่เป็นสิวแพ้แมส สิวประจำเดือนนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยนะคะ ตัววิตามินนะคะ จะช่วยทำให้รอยแผลเป็นหายเร็วขึ้นนะคะ เอ่อ มีให้เลือกค่ะ คนไข้เอาฮูเจลก็ได้นะคะ โบทูแลกก็ได้ค่ะ ตอนนี้เลือกได้นะคะ ขายราคาเท่ากันหมดนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณกวางถามนะคะ ร้อย ยูนิตนะคะ ฮูเจลก็ได้นะคะ ฮูเจลที่เขาขายขายกัน สองพันเก้าร้อย ส่วนใหญ่จะเป็น เอ่อ ห้าสิบ ยู นะคะ ของเราเนี่ย ร้อย ยู นะคะ หนึ่งร้อย ยูนิตนะคะ ก็ สี่พันห้าร้อย เท่านั้นนะคะ แล้วก็ได้หน้าใสสาม ได้สลายไขมันสาม ก็คือของแถม หก เข็ม ถูกเป็นแจกฟรีเลยนะคะ ใครที่สนใจก็ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ อันนี้สบายเลยค่ะ คนไข้หมอแบบฟินมากอยากหลับเลยนะคะ ให้ดูความสบายก่อนนะคะ พอดริปแล้วก็จะรู้สึกแบบ สบายตัว ผ่อนคลาย หายเหนื่อยนะคะ แล้วก็ความอ่อนเพลียหายเลย บางคนมีอาการนอนไม่ค่อยหลับ เหนื่อยง่าย แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ทำแล้วรู้สึกหลับสบาย ตอนนี้ก็อยากจะหลับแล้วนะคะ แล้วก็ผ่อนคลายจริงๆนะคะ แล้วก็เหมือนคืนความสดชื่นนะคะ รู้สึกรีแลกซ์มากนะคะ แล้วก็ฟิน รู้สึกดี เห็นไหมคะ ตอนนี้เราไปขวดที่สองแล้วนะคะ ก็บอกเลยนะคะ โบอเมริกา ให้พี่วกุลทิพย์เลยนะคะ พิเศษค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน พอนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน พอนะคะ วันศุกร์มาเจอกันเลยนะ <laughs> พี่เฟิร์สมาเลยนะ วันศุกร์อะ <laughs> วันศุกร์แวะมาเลยนะคะ ก็อันนี้เรามาแจกโบเกาหลีกันก่อนนะ โบเกาหลีกันก่อน แล้วก็ตัวนี้แค่พันเดียวค่ะ ประชาสัมพันธ์เลยนะคะ ไม่ต้องโอนจองนะคะ เข้ามาทำได้เลยนะคะ ก็มีทั้งสองสาขา มีที่ตรงปิ่นเกล้า ตรงบรม สองทับสองนะคะ ร้านอยู่ริมถนนค่ะ มาง่ายสะดวกสบายนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ แล้วก็ส่วนใครนะคะ ที่สะดวกสยามมาได้เลยนะคะ มาที่สยาม อยากให้ดูนะคะ ว่าแบบมันดีจริงนะคะ เห็นไหมคะ ก็ของพี่เฟิร์นให้พิเศษแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็ ซี เอฟ รับ ซี เอฟ เพิ่มนะคะ โอ้ย รักพี่เฟิร์สเหมือนกันนะคะ ก็สวยขึ้นเยอะมาก พี่เฟิร์สนี่เป็นคนไข้ที่สวยด้วยมือหมอจริงๆนะคะ สวยมาก สวยจนแบบต้องตกใจ สวยจนแบบมาไกลเหมือนหมอเลย <laughs> รู้สึกเป็นคนไข้ที่หมอภูมิใจมากนะคะ พี่เฟิร์สก็มาไกลพอกับหมอเลยนะคะ <laughs> สวยเปลี่ยนจนหมอแบบภูมิใจมากนะคะ รู้สึกโอ้โห สวยจริงนะคะ สวยขึ้นเยอะมากนะคะ เมื่อเทียบกับวันแรกที่เราเจอกันนะคะ วันนี้คนไข้แบบโอ้โห งาม ใช่ค่ะ คนไข้วิตามินมาได้ทุกวันเลยนะคะ เราเปิดบริการทุกวันค่ะ คนไข้มาวันไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าจะมีพยาบาลคอยเปิดเส้นให้อยู่แล้วนะคะ เข็มเล็กๆนิดเดียวเองนะคะ เห็นไหมคะ สบายๆ ชิลเวอร์นะคะ แล้วก็ส่วนใครที่อยากได้โบท็อกนะคะ โบท็อกเกาหลีค่ะ ก็ร้อยยูนะคะ ร้อยยู สี่พันห้าร้อยนะคะ ทำได้ คุณน้ำทิพย์นะคะ ก็จองก่อนได้เลยนะคะ ก็จองก่อนแล้วก็แวะไปทำวันไหนก็ได้เลยนะคะ ก็สะดวกวันไหนแวะมานะคะ แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์จันทร์เนี่ย ก็จะมีคุณหมอจุฑามาศฉีดสวยค่ะ ฉีดสวยฉีดเร็วไม่ค่อยเจ็บนะคะ ก็บอกก่อน จะมีคุณหมอประจำทุกวันอยู่แล้วนะคะ ก็เลือกได้นะคะ มีใครอยากได้อะไรอีกขอโปรได้เลยนะคะ ตอนนี้เรา อยู่กันเฉพาะแฟนคลับจริงๆแล้วนะคะ ช่วงนี้คนไข้น่าจะกำลังเดินทางกันอยู่นะคะ เดี๋ยวตอนหมอกลับบ้านหมอจะมาแจกอีกรอบ นะคะ นี่อันนี้วิตามินของเราก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นวิตามินนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆเห็นนะคะว่าเคล็ดลับนะคะในการดูแลตัวเองนะคะ เราก็ควรจะต้องมีการเติมวิตามินด้วยนะคะ ก็จะช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรงสดชื่นขึ้น คอลลาเจนสร้างเยอะขึ้น แล้วก็ผิวอะพูดง่ายๆว่าจะเหี่ยวช้าแก่ช้านะคะ พูดง่ายๆว่าชะลอวัย ค่ะ คุณน้ำทิพย์ inbox มาทัก ทักมาได้เลย ทิ้งเบอร์ไว้ได้นะคะ เดี๋ยวให้แอดมินโทรหานะคะ อ่ะ ให้ดูกันชัดๆนะคะ เห็นไหมคะว่าเข็มมันเล็กๆนิดเดียว ตัวยาก็จะค่อยๆหยดออกมานะคะ อ่ะ ก็เดี๋ยววันนี้หมอลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหมอจะไลฟ์ตอนก่อนกลับบ้านอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตอนนั่งรถกลับบ้านเราจะมาแจกโปรกันอีกรอบ ใครอยากได้โปรอะไรเตรียมใจ เตรียมตัวเตรียมใจนะคะ เตรียมตัวเตรียมใจทักมาเลยนะคะ ในไลฟ์สดขอได้เลยนะคะ วันนี้ก็ลาไปแล้ว บ๊ายบายนะคะ อยากมายกหน้ามาเลยมาเลยนะ